ครับเรามาดูอาการเครื่องหลวมของ Yamaha Mio 125 นะครับว่ามีอาการ แปลกๆยังไงนะครับผม อันดับแรกก็มีอาการ สตาร์ทมือติดยากนะครับผม และก็กำลังอัดเท้า ไม่ค่อยแน่นนะครับผม ครับแล้วก็มี นี่ ไอระบายนะครับออกมาจากเครื่องนะครับผม เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับผม รอบเดินเบาไม่นิ่งนะครับผมอาการของเครื่องหลวม นี่นะครับ ควันจะออกมาตรงนี้นะครับนี่ ไอระบายนะครับ ออกทั้งท่อ แล้วก็ออกทั้ง ไอ้เจ้าไอระบายตัวนี้นะครับผม ครับคราวนี้รถเราก็ ถ้าเราขี่ไปเรื่อยนะครับผม หัวเทียนนะครับจะบอดบ่อยนะครับผม แล้วก็น้ำมันเครื่อง ที่เราเติมลงไปนะครับผม มันก็จะแห้งเร็วนะครับผม ครับมิฉะนั้นถ้าเราจะขี่ไปก่อน เราก็ พกน้ำมันเครื่องติดตัวไปด้วย และก็ ไอ้เจ้าบล็อกหัวเทียนและก็หัวเทียนเตรียมไว้ ประมาณ 3-4 หัวนะครับผม ต่อเดือนนะครับผม เปลี่ยนก็เปลี่ยนยากหน่อยนะครับหัวเทียนพวกนี้ นี่แหละครับอาการพวกเครื่องยนต์หลวมของพวก ตระกูล ยามาฮ่าที่เป็นเสื้อสูบไดอาซิลนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่ ตามรับชมนะครับ